เอา MAKEESPORT เหลือตัวเดียวนับหนึ่งนับหนึ่งยังไงอาริฟานเก็บหนึ่งเก็บสอง เก็บสาม หมดตี้เก็บสี่ครับผม ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับไม่ว่าจะมาทางด้านเว็บไซต์ MAKEESPORT เพจ MAKEESPORT หรือว่า YouTube MAKEESPORT นะครับ YouTube เราเพิ่งจะสร้างช่องขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ตามคำเรียกร้องนะฮะวันนี้เรามาดูกันครับท่านผู้ชมรายการ super สี่ วี สี่ Special นะครับชิงทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเรามาเป็นกำลังใจให้ทางด้านของแคลน MAKEESPORT สาขาสองกับทีมอ้ายมาสี่คนนะครับตอนนี้นะครับเจอกับทางด้านของทีม วีรชนปล้นใจนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าคู่คี่สูสีกันมากค่ะสองเท่าครับตอนนี้ ทางด้านของแคลน MAKEESPORT ก็ส่งทั้งเก้าสาขานะครับส่งไปทั้งหมดสิบห้าทีมนะฮะทีมนี้เป็นทีมอ่าอ้ายมาสี่คนจากสาขาสองเป็นตัวแทนของสาขาสองนะครับผม น้องๆเขาเป็นอ่าเยาวชนอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องอ่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Immortal เอช ดี นะครับผมแล้วก็ทางด้านของบูธมือถือ Amolo Thailand นะครับแล้วก็ทางด้านของแก๊ง Big Bike กล้วยไข่สีสูบจากจังหวัดกำแพงเพชรครับผมนำทีมโดยพี่ราเชนนะฮะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของร้านน้องวีคาออดิโอจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับที่สนับสนุนงบมาให้น้องๆเล่นเกมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ไปหลงไหลอบายมุขนะครับ ก็เราจัดกันมาเป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนะครับผมก็รางวัลที่หนึ่งนะครับรับทุนการศึกษานะครับสำหรับแชมป์ทีมที่ได้แชมป์รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมที่สองรับ ห้าพัน บาทที่สามรับ สามพัน บาทนะครับแล้วก็มีรางวัลทางด้านของผู้ที่ทำ damage สูงสุดรับ หนึ่งพัน บาทหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนฮะคนที่ยิงหัวได้เยอะที่สุดอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทีมไหนจะได้รางวัลนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งแบบเก็บแต้มนะครับผม เรามาดูกันฮะรอบนี้รอบแรกนะครับเรามาดูกันว่าทางด้านของทีมไอ้มาสี่คนกับทางด้านของทีม ทรชนปล้นใจใครจะเข้ารอบไปนะฮะรอบแรกเราจะคัดเอาเฉพาะทีมที่ชนะเท่านั้นนะฮะแพ้ตกรอบไปเลยนะครับผม เอายังไงฮะเกมที่ห้าครับโอ้โห MAKEESPORT ล่วงไปแล้วหนึ่งล่วงไปแล้วสองครับผมยังไงฮะตอนนี้ อ่าละฮะคือทางด้านของทีมอ่า ทรชนปล้นใจเนี่ยเขาทำเกมได้ไวตอนนี้เหลืออาริฟานคนเดียวครับยังไงครับเก็บหนึ่งครับผม เรามาลุ้นกันฮะอาริฟานจะเอาอยู่ไหมครับหมดเลยฮะตอนนี้สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งยังไงอาริฟานยังไงครับช็อตนี้ ไหวไหมอาริฟานไหวไหมเก็บสองฮะเหลือสองหนึ่งฮะสองหนึ่งไม่ถือว่ารุมครับสำหรับอาริฟานนะฮะหัวแคลนสาขาสองนะฮะหัวแคลนอ่า MAKEESPORT สาขาสองนะครับอาริฟานอาเวนะครับ ยังไงครับเก็บสามไหมยังไงครับเก็บสามไม่เรียบร้อยฮะทางด้านของทีมทรชนปล้นใจเนี่ยเขาจะเน้นเป็นทางด้านของปืนลูกซองนะฮะซองควงนะครับส่วนทางด้านของ MAKEESPORT นั้นแน่นอนฮะปืนลูดครับผม เอ็ม พี สี่สิบ สวยครับเก็บสี่ห้าลิฟาน เรามาดูกันครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนเลยว่าน้องๆเขาเนี่ย คู่คี่สูสีมากนะครับผม ก็เป็นไฮไลท์ที่น้องๆขอดูกันเยอะที่สุดนะฮะเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยด้วยซ้ำไปนะฮะทางด้านของแคลน MAKEESPORT ก็ส่งเป็นนักแข่งเยาวชนนะฮะอ่าเรามาดูกันทางด้านของน้องเน็ตครับอายุแค่สิบสองปีจากจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็ทางด้านของฟาริสครับผมจากจังหวัดอ่าสงขลาอ่าไม่ใช่สงขลานะฟาริสนี่อยู่ที่อ่า น่าจะเป็นทางด้านของ จังหวัดนาราธิวาสนะครับใช่ฮะฟาริสกับอาริฟานนะครับจากนาราธิวาสทั้งสองคนเลยนะครับผมฝีมือดีทั้งคู่นะฮะ แล้วเรามาดูกันทางด้านของคนสุดท้ายคนสุดท้ายเป็นทางด้านของน้อง เป็นทางด้านของน้องภูมินะครับน้องภูมิอายุสิบสามปีนะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม ก็คู่คี่สูสีกันมากนะฮะทางด้านของ ทรชนปล้นใจนั้นเน้นที่จะตั้งรับนะครับผมเพราะว่าโดนนำอยู่นะครับโดนนำอยู่ก็คู่คี่สูสีกันมากฮะเรามาดูครับอาริฟานเอายังไงฮะเกมนี้ถ้าทางด้านของทรชนปล้นใจชนะก็จะเป็นหกเท่านะครับผมก็จะไปชิงกันรอบหน้าว่าใครจะเข้ารอบนะฮะแต่ถ้าแพ้ก็ตกรอบไปเลยนะครับผม ก็ทางด้านของ MAKEESPORT ก็เป็นนักแข่งเยาวชนนะนี่ฮะน้องเน็ตครับผมไปปิดเอาไว้ไอ้วอปิดเอาไว้นะฮะก็ให้น้องๆเขาหาประสบการณ์ครับยังไงครับสองหนึ่งอย่างนี้ก็เสร็จสิครับเรียบร้อยไปฮะยังไงครับยังไงเก็บยังไงครับ อ่าได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ครับผม เรามาดูทางด้านของทรชนปล้นใจฮะตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะครับผม ยังไงครับจะอ้อมหลังฮะจะอ้อมหลังมีตัวตามมาอาริฟานตามมาอยู่ฮะตอนนี้ สวยครับ ถือว่าเจ็บนะเจ็บนะอาริฟานก็เจ็บโอ้โหหัวสวยครับเม็ดนี้อาริฟานนะครับนะ สวยงามครับ เจ็ดห้าครับผม ก็เป็นทางด้านของไอ้มาสี่คนจากสังกัดของ MAKEESPORT สาขาที่สองเข้ารอบไปรอก่อนแล้วนะครับ ก็น้องๆถ้าสนใจอย่าลืมนะครับไปสมัครแข่งขันกันได้นะครับไม่เสียค่าสมัครที่เว็บไซต์ MAKEESPORT จะเติมเพชรก็เชิญเลยนะครับผมหรือใครอยากจะดู stream สดนะฮะหรือว่าสร้างห้องแจกเพชรนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงเชิญที่เพจ MAKEESPORT นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ